สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ได้เป็นพระพิฆเนศมานะครับ รูปหล่อพระพิฆเนศ นะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ เจ้าคุณศรีสน วัดสุทัศน์สองสี่เก้าห้า นะครับจะมีด้วยกันอยู่สามพิมพ์นะครับจะมีด้วยกันอยู่สามพิมพ์ก็จะมี พิมพ์ สี่กรถือเชือกนะครับก็มือข้างหนึ่งจะถือเชือกนะครับ สี่กรถือจักร แล้วก็สองกรนะครับตรงนี้เป็นสองกร นะครับพระพิฆเนศคือเทพเจ้าของโชคลาภเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ นะครับในการบูชาพระพิฆเนศเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่า หลายๆท่านนะครับนะอาชีพหลายๆอาชีพนะครับ นักแสดงเกี่ยวกับศิลปะต่างๆเนี่ยนะครับจะชอบบูชาพระพิฆเนศอยู่แล้ว นะครับเนาะแล้วก็คนทั่วไปก็บูชาครับนะครับ ถือว่าเด่นทางด้านโชคลาภความสำเร็จ นะครับ พระพิฆเนศเนี่ยนะนะครับถ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ย นะครับ ท่านจะมีพระวรากายที่อ้วน นะครับก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ นะครับเศียรที่เป็นช้างเนี่ยให้ความหมายว่า เป็นผู้ที่มีปัญญามาก นะครับ มีตาที่เล็กเนี่ยนะครับก็สามารถมองเห็น สามารถแยกแยะ ถูกผิดว่างั้นเถอะนะครับเนาะ แล้วก็มีหูและจมูกที่ใหญ่ นะครับก็ ก็เหมือนกับว่าจะพิจารณา อะไรที่ดีๆได้อะไรประมาณนั้นแหละนะครับแล้วท่านก็ยังมีหนูเป็นเป็นสหายนะครับก็เปรียบเหมือนกับ มีอะไรวิเคราะห์อะไรที่ค่อนข้างจะรวดเร็วคิดรวดเร็วอะไรประมาณนั้นนะครับ พระพิฆเนศนี่มีอยู่หลายปางนะครับมีอยู่หลายปางหลายพิมพ์นะฮะ นะครับ ฉะนั้นในการบูชาพระพิฆเนศเนี่ย นะครับผมถือว่า เอ่อ ก็น่าจะ น่าสนใจเหมือนกันนะตรงที่ว่าท่านเป็นเกี่ยวกับด้านโชคลาภด้านความสำเร็จ นะครับลองหาบูชาดูก็ไม่น่าจะผิดหวังอะไรนะครับ นะถ้าไม่อยากได้ของเก่า นะครับหรือถ้าหาของเก่าไม่ได้ก็หาของใหม่นะครับเท่านั้นเองนะครับ ลองดูนะครับนะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้าแห่งความสำเร็จพระพิฆเนศ นะครับแล้วก็พุทธคุณก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับ อ่ะส่วนตรงนี้จะเป็นก็ตีต้องตีลงทางเป็นเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับสองสี่เก้าห้า นะครับ เป็นเป็นพิมพ์สองกรนะครับ อ่ะโอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอผมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังผิดพลาดอย่างไรนะครับเซียนตัวใหญ่ขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ